ADAP Adaptimmune หุ้นมะเร็ง โอกาสโต เจ็ด เท่า เจาะลึกปัจจัยพร้อมจุดเข้า cut loss เดิมพัน cell therapy ในโลกมะเร็ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หุ้นต้นน้ำครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นไบโอฟาร์มาที่มีความเสี่ยงสูงสุด และมีโอกาสสูงที่สุดตัวหนึ่งในตลาด นั่นคือ ADAP หรือ Adaptimmune Therapeutics P L C ADAP เป็นบริษัทชีวเภสัชภัณฑ์ที่อยู่แนวหน้าของการพัฒนา cell therapy และ immunotherapy เพื่อรักษามะเร็ง โดยมี Tecelra เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์หลักที่เริ่มทำยอดขายได้แล้ว ล่าสุดบริษัทสร้างความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ ด้วยการขายพอร์ต cell therapy ให้กับ U S World Meds มูลค่าเงินสด ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ พร้อม Milestone Payment สูงสุด สามสิบ ล้านดอลลาร์ ด้วยราคาหุ้นปัจจุบันที่ around ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ห้า ดอลลาร์ และนักวิเคราะห์คาดเป้าหมายเฉลี่ยถึง around ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง ดอลลาร์ คำถามคือ นี่คือโอกาสทองที่ซ่อนอยู่ในตลาดไบโอฟาร์มาหรือเป็นเพียงกับดักสำหรับนักลงทุนที่มองข้ามความเสี่ยง เรามาวิเคราะห์ตามหลัก ยี่สิบสาม ปัจจัย พร้อมวางกลยุทธ์ซื้อขายแบบชัดเจนเลยครับ จุดแข็งและนวัตกรรม Frontier of Science คะแนนเฉลี่ยด้านศักยภาพประมาณ หกสิบสี่ ADAP มีเสน่ห์ที่ชัดเจนในด้านนวัตกรรม และศักยภาพในการเติบโต หนึ่ง. นวัตกรรมระดับสูง ADAP อยู่ใน frontier ของ Immunotherapy และ Cell Therapy การรักษาแบบนี้มีความจำเพาะสูง และเป็น megatrend ในการรักษามะเร็งในอนาคต คะแนน เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นี่คือโอกาสในการเป็นผู้นำตลาดหากทำสำเร็จ สอง. ผลตอบแทนระยะยาวและ Catalyst Deal ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ข้อตกลงการขาย Port Cell Therapy เป็น Catalyst ที่สำคัญมากในระยะสั้น เพราะนำมาซึ่งเงินสด ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ทันที ซึ่งช่วยเสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน Tecelra Sales รายงานยอดขาย Tecelra ใน คิว สอง สองห้า พายที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ บ่งชี้ว่าผลิตภัณฑ์เริ่มเข้าสู่ตลาดจริงแล้ว คะแนน เจ็ดสิบห้า สาม. Valuation Upside แม้ว่า valuation จะสูงเมื่อเทียบกับกำไรปัจจุบัน แต่เมื่อเทียบกับ upside ที่นักวิเคราะห์มองที่ around ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าราคาปัจจุบันกว่า เจ็ด เท่า ราคาหุ้นณตอนนี้ถือว่าถูกมากเมื่อวัดจากศักยภาพสูงสุด คะแนน สี่สิบ ความเสี่ยงระดับ ห้า ดาว เงินทุน และ execution คะแนนเฉลี่ยด้านความเสี่ยงประมาณ สามสิบหก การลงทุนในไบโอฟาร์มาคือการเดิมพันในวิทยาศาสตร์ ซึ่งมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก และ ADAP ก็มีปัญหาพื้นฐานที่ชัดเจน หนึ่ง. ความเสี่ยงเรื่องเงินทุน ขาดทุนหนัก บริษัทยังมี EPS เป็นลบ และกระแสเงินสดติดลบ คะแนน สิบห้า Going Concern รายงานยังแสดงความกังวลเรื่องความสามารถในการดำเนินธุรกิจต่อไป Going Concern คะแนน ยี่สิบ ห้า นี่คือความเสี่ยงที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับผู้ถือหุ้น ความเสี่ยงผู้ถือ เก้าสิบ ต้นทุนสูงและความผันผวน ต้นทุนสูง การวิจัย การทดลอง และการผลิต cell therapy มีต้นทุนสูงมาก คะแนน สามสิบ ผันผวนสูงสุด ราคาหุ้น ADAP ผันผวนตามข่าว pipeline และผลทดลองสูงมาก คะแนน แปดสิบห้า นักลงทุนต้องรับมือกับความผันผวนรายวันรุนแรงได้ ความเสี่ยงมหภาค อุตสาหกรรมนี้ขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงทางกฎหมาย regulatory การอนุมัติจาก F D A และการสนับสนุนทุนวิจัยจากตลาดการเงินโลก คะแนน เจ็ดสิบ สรุปคุณภาพรวม คะแนนเฉลี่ยของ ADAP อยู่ประมาณ ห้าสิบหกจุดแปดเจ็ด ทับ ร้อย เป็นหุ้น Speculative Biotech ที่มีโอกาสและมีความเสี่ยงไปพร้อมกัน เอาละครับ เรามาสรุปการประเมินและวางแผนการซื้อขายสำหรับหุ้น ADAP ในระดับความเสี่ยงสูงสุดนี้กันครับ การให้ดาวหรือ rating มาว่ากันตามหน้าเสือกันครับ เกณฑ์การประเมิน ระดับ หนึ่งถึงห้า ดาว ข้อคิดเห็น ศักยภาพการเติบโต สี่ ดาว หาก pipeline สำเร็จอาจโตได้หลายเท่า ความเสี่ยง ห้า ดาว ความเสี่ยงสูงสุดจาก going concern และ pipeline failure ความน่าลงทุน สาม ดาว เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงสูงมาก หรือเน้นการเก็งโอกาส กลยุทธ์ประเมินราคา หรือ trading plan สำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้และเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของ ADAP ราคาปัจจุบัน around ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ห้า จุดเข้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสองสอง เข้าทยอยสะสมในโซนราคาต่ำ หรือเมื่อมีข่าวดีเกี่ยวกับ pipeline หรือเงินทุน จุด cut loss ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม กำหนดวินัย stop loss ตายตัว หากหลุดโซนนี้คือสัญญาณอันตราย จุดที่ควรระวัง ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่ห้า พิจารณาทำกำไรบางส่วน เพื่อล็อกกำไรและลดความเสี่ยง เป้าหมายระยะยาว สามถึงห้า ปี ศูนย์จุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เป้าหมายระยะยาว หาก Milestone Payment และ Pipeline สำเร็จ ข้อสังเกตเพิ่มเติมครับ การลงทุนใน ADAP ไม่ใช่การลงทุนในพื้นฐาน แต่เป็นการเดิมพันในความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ การเข้าซื้อควรจำกัดสัดส่วนในพอร์ตของคุณอย่างมาก และใช้เงินที่คุณยอมรับการสูญเสียได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บทสรุปสุดท้ายคำพูด ADAP เป็นหุ้นที่อาจพลิกชีวิตคุณได้ หากการวิจัยด้าน cell therapy ประสบความสำเร็จ หรือข้อตกลงกับ U S World Meds สร้างมูลค่าเต็มที่ แต่ในทางตรงกันข้าม บริษัทก็กำลังเผชิญกับ going concern risk ที่รุนแรง คุณคิดว่า ADAP จะสามารถเอาชนะมะเร็ง และความเสี่ยงทางการเงินได้ไหมครับ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้น Biotech หรือ High Risk High Reward แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ